และหัวใจสำคัญของกฏแรงดึงดูดที่จะให้ได้ผลเร็วที่สุดก็คือ การ ขอบคุณ ขอบคุณ เราเคยได้รับใช่ไหมคะ เราถึงจะขอบคุณ แต่ เราจงขอบคุณ ทั้งที่เรายังไม่ได้รับอะค่ะ เพราะจะทำให้กฏแรงดึงดูดทำงานเร็วขึ้น เพราะเราเชื่อว่าเราจะได้รับ เราถึงขอบคุณใช่ไหมคะ ไม่ว่าเราได้รับอะไรจากใคร เราจะเอ่ยคำว่าขอบคุณ แต่กับกฏแรงดึงดูด เราจงขอบคุณก่อนที่จะได้รับค่ะ มันจะทำให้เรา ได้สิ่งที่ปรารถนาเร็วขึ้น ติดจรวดขึ้นนะคะ และวันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไร ไม่ว่าคุณจะ เจอสิ่งไหน ที่ทำให้คุณ drop ให้จิต drop ให้รู้สึกว่า วิตกกังวล หรือว่าเริ่มจะคิดลบ ขอให้คุณเอ่ยคำหนึ่งออกมาค่ะ นั่นก็คือคำว่า ขอบคุณ ขอบคุณเรื่องราวเรื่องนั้นที่เกิดขึ้น เพราะว่าเรื่องราวทุกเรื่องราวมันได้เกิดขึ้นมาเพื่อเรานั่นเองค่ะ จักรวาลไม่เคยส่งเรื่องราวมาผิดคน จักรวาลไม่เคยส่ง บททดสอบมาผิดคน เพราะว่าเรื่องเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ และได้เติบโตขึ้นอีก จงขอบคุณทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ขอบคุณ ทุกคน ที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิต และได้ก้าวออกไปจากชีวิต เพราะว่า คนที่เข้ามาและก็คนที่ออกไป ล้วนนำพาเรื่องราวหรือว่าสิ่ง อาจมีทั้ง ที่ปนที่เป็น <laughs> ขอโทษที่เป็นบทเรียนและ เป็นความรู้ เป็นบท เรียนที่ดี ทำให้เรามีชีวิตที่ เข้มแข็งขึ้นทำให้เราเรียนรู้อีกระดับหนึ่ง จงขอบคุณพวกเขาเหล่านั้น ด้วยความ จริงใจ ด้วยความ ด้วยแบบคือยังไงอะคือจากใจอะ ขอบคุณพวกเขาจากใจไม่ว่าเขาจะนำพาเรื่องไหนมาให้เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี จงขอบคุณพวกเขา จงขอบคุณทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา เพื่อที่จะให้ฉันได้ เติบโต ไม่ว่าจะเติบโตทางด้านความคิด สติปัญญาหรือว่าด้านจิตวิญญาณ นะคะ เราจะได้บทเรียนบทนั้นเพิ่มเข้ามาอีก เราจะได้มีวิชา ที่จะเอามาสร้าง สิ่งที่เป็นตัวตนของเราไปอีกระดับหนึ่งอะค่ะ จงขอบคุณ จากความจริงใจ ขอบคุณออกมาจากข้างในจริงๆ